สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ICU และดิฉันโบมนศิชาเจริญแพทย์ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ จนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน Windows 8 Game และได้รับรางวัล Popular Vote ด้วยนะคะ การแข่งขันนี้จัดโดยบริษัท Microsoft Thailand ในงาน Microsoft TechDays Thailand and WOWZAPP-Ver 2013 เขาจะเป็นใครนั้นไปพบกับเขากันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขัน Windows 8 Game ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อกิตตั้งเชยวิไลนะครับก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
รางวัลที่กิจได้รับเนี่ยคือรางวัลอะไรคะ
ก็คือรางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลชนะเลิศ Windows 8 เกมนะครับ
แล้วอยากให้ช่วยเล่าถึงบรรยากาศและรูปแบบของการแข่งขันหน่อยค่ะ
ก็บรรยากาศนะครับก็คือ งานนี้จะเป็นงานสัมมนาใหญ่ของทาง Microsoft นะครับก็คือทาง Microsoft ก็จะให้ผู้ที่สนใจนะครับทำการส่งแอปเข้าประกวดนะครับ
แล้วเนี่ยเขามีโจทย์หรือหัวข้อในการแข่งขันว่ายังไงคะ
โจทย์ก็คือหลักๆเขาจะมีการแข่งขัน 4 ประเภทนะครับให้เราเลือกส่งแอปนะครับก็จะมีประเภทWindows 8 Game Windows 8 Application แล้วก็Windows Phone Game แล้วก็ Windows Phone Application นะครับ
ค่ะ และเราก็เลือกทำ Windows 8 Game ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอได้โจทย์มาเนี่ยเรามีการวางแผนและการเตรียมการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ว โปรเจกต์ตัวนี้ที่เป็น Senior Project ที่ทำที่คณะครับพอดีพอเห็นโครงการนี้ก็เลยเอาไปส่งประกวดแข่งขันด้วยนะครับ ก็
อ๋อ แล้วผลงานของเราเนี่ยนะคะได้นำไปใช้งานจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้submit ขึ้น Windows Store แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์
ฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ ช่วยอธิบายการใช้โปรแกรมหน่อยได้ไหมคะ
ก็โปรแกรม ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับจะชื่อว่าWonderland of Laddie นะครับเป็นเกมแนวAdventure Game นะครับ
เหมือนมาริโอเก็บเหรียญอะไรอย่างงี้ป่ะ
ซึ่งรัน ก็คล้ายๆกันแต่ว่าก็จะมี เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของ
อ๋อ
มินิเกมนะครับเรื่องของการทำ quest ต่างๆ ครับ
และนอกจากความสนุกสนานที่ได้จากเกมนี้แล้วนะคะช่วยเล่าประโยชน์ของเกมนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
คือประโยชน์จริงๆแล้ว กลุ่มเป้าหมายที่มุ่งเน้นไว้ตั้งแต่แรกก็คือเป็นเด็กอายุประมาณ 7-12 แต่ว่าในวัยอื่นก็สามารถที่จะเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือ
อืม
หลักๆคือการเสริมสร้างทักษะ ให้กับเด็ก
อืม
เป็นหลักนะครับ
และนอกจากรางวัลชนะเลิศของ Windows 8 Game แล้วเนี่ยรางวัล Popular Vote ล่ะคะ
รางวัล Popular Vote นี้ได้จากการที่คนที่เข้าฟังในงานสัมมนา โหวตนะครับ ก็ได้เป็น Popular Windows 8 Game เช่นเดียวกันครับ
เราได้มา2รางวัลเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับก็ ดีใจกับผลงานที่ทำก็โอเคครับ
เวทีเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่แล้วแบบดูเป็นระดับชาติเนาะ เล่าถึงประสบการณ์หน่อยว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรเหรอครับก็ ตอนที่ เอาแอปแข่งขันเนี่ยก็จะมีการนำไป present ก่อนก็จะ present ว่าแอปของเราเนี่ยทำอะไรบ้างเป็นเกมประเภทไหนเป็น มีวิธีการเล่นอย่างไรแล้วก็จะมีการ comment จากคณะกรรมการซึ่งก็มีจากตัวแทนจาก Microsoft จาก Blognone แล้วก็จาก Nokia นะครับก็ comment แล้วก็ตัดสินผล
อ๋อค่ะอยากให้ช่วยเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยค่ะที่มีความสามารถมีไอเดียแต่ยังไม่กล้าที่จะหาเวทีแสดงออก
ก็ผมคิดว่า คือในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าเวทีที่ต้อง ที่ มันมีหลายเวทีที่เปิดโอกาสให้เรา ได้สามารถที่จะแสดงผลงานของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่า อยู่ที่ตัวเราอะครับก็คืออยากให้ โชว์ผลงานที่เราก็คือแสดงศักยภาพของเราออกมา เพราะว่าถ้าเกิดมัวเก็บไว้เงี้ยครับก็ มันไม่มีใครที่จะรู้นะครับ
นอกจากเกมที่สนุกสนานแล้วเนี่ยจุดเด่นของผลงานของเราที่คิดว่าชนะแซงคนอื่นเขามาคืออะไรคะ
จริงๆในเรื่องนี้ผมมองว่าที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นเพราะว่า ทางคณะกรรมการเนี่ยเขา ดูจากตัวผลงานว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ผลงานที่จะชนะเลิศเนี่ยจะสามารถที่จะ submit ขึ้นบน Windows Store ได้ทันเวลานะครับก็คือจุดเด่นหลักๆของเกมที่ใส่ไว้ก็คือที่มองว่า ทำให้ชนะก็คือ มีความหลากหลายของเกมแล้วก็มีการพัฒนาที่ เป็นไปได้มากของ Wonderland of Luddy นะครับเป็นแนว Adventure Game นะครับแต่ว่ามีเนื้อเรื่องหลักเป็นแนว Adventure Game แล้วก็มีสอดแทรกเป็นมินิเกมนะครับโดยที่กลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยจะเป็นเด็กอายุ 7-12 ปีนะครับ ประโยชน์หลักๆก็คือเพื่อเสริมสร้าง ทักษะ กระบวนการคิดต่างๆให้กับเด็กนะครับโดยมินิเกมต่างๆก็จะมีมินิเกมอย่างเช่นเป็น drag and drop นะครับก็ drag and drop โดยเราก็จะเอาเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือเวลาจะนับถอยหลังถ้าเกิดว่าเราเล่นแพ้เนี่ยครับเวลาก็คือจะสามารถที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งได้แต่ว่าเวลาก็จะลดลงไปทีละหนึ่งทีละวินะครับ เนี่ยเวลาก็จะเริ่มที่14นะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในมินิเกมอย่างหนึ่งแบบง่ายๆนะครับ ครับก็ นะครับก็จะมี point มี point มีเหรียญให้เก็บมีมินิเกมมีจุด save point นะครับก็มี monster ครับเราโดน monster ก็จะกลับมาที่จุด save point นะครับ ในตัวเกมมันจะมีเรื่องของ alphabet นะครับ สามารถให้ผู้เล่นทำการเก็บ alphabet ให้ครบนะครับ แล้ว alphabet ก็จะเก็บไปอยู่ใน inventory นะครับซึ่งจะเอาไปใช้ในภารกิจต่างๆโดยที่จะมีNPC นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการพูดคุยกับเขาได้นะครับ ก็คือในภารกิจในเกมนะครับ จะเป็นแนวว่าเป็นลูกโซ่นะครับคือจะต้องทำเป็นลูกโซ่ไปเรื่อย ถ้าไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะผ่านไปเล่นในมินิเกมได้นะครับซึ่งในมินิเกมเนี่ยพอเราเล่นเสร็จเราก็จะได้ ตัวกุญแจมาครับโดยที่กุญแจเนี่ย เราก็จะเอามาใช้ในการผ่านไปยัง scene ต่อไปนะครับโดยที่ในแต่ละ chapter เนี่ยจะมีทั้งหมด2 scene ด้วยกันนะครับ หลักก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นอีกมินิเกมอีกแบบนะครับก็คือเป็นเรื่องของการทายศัพท์นะครับโดยที่เราจะมีเป็นรูปภาพอย่างนี้นะครับเป็นสัตว์นะครับก็ให้เราทำการเขียนโดยที่อันนี้จะเป็นการใช้ API ของตัว Windows 8 นะครับ เราสามารถที่จะทำการเช็ค ได้นะครับ Lion นะครับแล้วก็เช็คถ้าถูกปุ๊บก็จะมีการอัปเดตสกอร์นะครับ จากสกอร์เป็นสกอร์เวลานะครับ นี่เราลองมาดูเราลองเขียนผิดนะครับเป็น dog dog c นะครับพอเช็คผิดมันก็จะ ไม่อัปเดตเวลาให้ก็ต้องมานั่งเขียนใหม่แล้วก็เช็คนะครับนี่ก็จะมีเวลาอัปเดตให้เมื่อเราชนะเราสามารถกดออกแล้วก็ไปเล่น เกมต่อไปได้นะครับ
ในวันนี้นะคะโบก็ได้พาเพื่อนๆมารู้จักกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถของสถาบันเราไปนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ คนไหนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือความสามารถอย่าลืมนำออกมาโชว์ในเวทีการประกวดต่างๆ ให้เราได้รู้นะคะ วันนี้โบกับรายการ ICU ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ